สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมาแชร์เคสหนึ่งที่เป็นเคสปลูกผมผู้หญิงให้ดูนะคะนี่เป็นหลังปลูกผมไป 4 เดือนนะคะ ส่วนตัวต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนชอบปลูกผมผู้หญิงมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเคสปลูกผมปรับกรอบหน้านะคะ เพราะว่าหลายคนที่ปลูกเสร็จแล้วจะมาบอกหมอว่ารู้สึกว่ารูปหน้าสวยขึ้น แล้วก็หน้าละมุนขึ้นดูเด็กขึ้นมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งเคสเนี้ยเนี่ยตอนแรกก็คือเขาเป็นคนรูปหน้าสวยมากๆอยู่แล้วนะคะ ในคนไข้ท่านนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนอยากให้หน้าหวานขึ้นเรียวขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือเหมือนรวบผมได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปล่อยผมดูทำให้หน้ามีมิติมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเคสเนี้ยพอหลังปลูกผมไปค่ะ ก็ดูหน้าเด็กลงเยอะมากนะคะ แล้วก็ดูหน้าสวยขึ้นด้วย คนไข้ก็ happy มากๆนะคะ เพราะอันเนี้ย4 เดือนเองนะคะ หลังปลูกผมไปค่ะทำให้คนไข้บอกว่าเนี่ยแค่4 เดือนก็ผมขึ้นเต็มแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผ่านไปมากกว่านี้เนี่ยจะยิ่งผมยาวเท่าของจริงเขาก็ยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ ดังนั้นหมอก็จะเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองชอบปลูกผมผู้หญิงมากๆนะคะ แล้วก็พยายามเลือกเส้นผมเนี่ยที่ทำให้มันดูธรรมชาติดูละมุนไม่เหมือนใส่วิกค่ะ ดังนั้นถ้าใครอยากปลูกผมปรับกรอบหน้านะคะ หรือมีคำถามยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แล้วไปพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ